สวัสดีค่ะทุกคนขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ ก็อยากจะอธิบายที่ไปที่มาว่าทำไมถึงตั้งกลุ่มเฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วันกับหนังสือ อ่า ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์เนาะ ก็ขอบคุณน้องนกที่ให้หนังสือนี้มาแล้วก็แนะนำหนังสือนี้มานะคะ ก็สืบเนื่องมาจากเราเพิ่งผ่านช่วงเวลาอีสเตอร์นะคะ ก็คือเป็นช่วงเวลาที่เราระลึกถึงการตายไถ่บาปของพระเยซู และการฟื้นคืนพระชนของพระเยซู เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะ ก็เป็นการตายไถ่บาปของพระเยซูนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ที่แล้วก็เป็นการฟื้นจากความตายของพระเยซูนะคะ และมันเป็นช่วงเดียวกันกับ ย้อนกลับไปนะพี่น้อง คือในพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ย เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่มีการบันทึกไว้เนี่ย มันไม่ได้บันทึกไว้แบบสเปะสปะเนาะ พระเจ้าจะมีแผนการในการบันทึกพระคัมภีร์ ในการบันทึกเรื่องราวต่างๆ หมายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์เนี่ย มันเป็นรูปแบบเป็นชัดเจนนะคะ ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญเนาะ พระเจ้าวางแผนไว้ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ในอดีตมันก็จะเล็งถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตเนาะ พระเจ้าให้เราให้มนุษย์ได้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นน่ะ มันก็จะเกิดขึ้นอีกในช่วงเวลาในอนาคตต่อไปเรื่อยๆนะคะ บางครั้งก็เป็นเหมือนเงาอะค่ะ พระคัมภีร์เก่าเป็นเหมือนเงาของพระคัมภีร์ใหม่นะ ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่ว่าพระเจ้าเนี่ยได้ให้อิสราเอลตกไปเป็นทาสของประเทศอียิปต์เนาะ เพราะว่าอิสราเอลเนี่ยทำบาปต่อพระเจ้า พระเจ้าก็เลยลงโทษให้เขาตกไปเป็นทาสของประเทศอียิปต์นะคะ แล้วพอการลงโทษเสร็จละ พระเจ้าก็จะกู้เขาคืนว่างั้นเถอะอ่ะ จะกู้เขาออกมาจากการเป็นทาส แล้วพระเจ้าในในในขณะเดียวกัน พระเจ้าก็ใช้เหตุการณ์เดียวกันนี้ทำโทษอียิปต์ด้วยนะคะ เพราะว่าอียิปต์นี่ก็เป็นเป็นประชากรที่เป็นเหมือนศัตรูอิสราเอล แล้วก็เป็นเป็นชนชาติที่ต่อต้านพระเจ้าเนาะ ก็เปรียบเสมือนมารซาตานนั่นแหละเนาะ ทีนี้พระเจ้าก็จะกู้อิสราเอลออกมาจากการเป็นทาสของอียิปต์เนาะ พระเจ้าก็อย่างที่บอก พระเจ้าก็ให้เกิด เหตุการณ์ภัยพิบัติสิบอย่าง ทีละอย่างทีละอย่างเพื่อสำแดงให้ประเทศอียิปต์รู้ว่า พระเจ้าคือพระเจ้านะ เจ้าต่อต้านเราไม่ได้นะเจ้าเจ้าต้องกลับใจมา มานมัสการเรานะไม่ใช่ไปนมัสการพระอื่นหรือไม่ใช่นมัสการตัวเองอะไรเงี้ย อ่า ซึ่ง ก็อียิปต์ก็ ใจแข็งกระด้างนะถึงแม้จะเห็นภัยพิบัติเกิดขึ้นแล้วก็รู้ทั้งรู้ว่านั่นคือ เกิดจากพระเจ้าลงโทษแต่เขาก็ไม่กลับใจสักที เนาะจนเหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งสุดท้ายก็คือครั้งที่สิบเนาะ ที่พระเจ้าให้ ทูตมรณะ มาเอาชีวิต ของ บุตรหัวปีของคนอียิปต์ เนาะ และ พระเจ้าก็ให้ คนประเทศอิสราเอลเนี่ย ป้องกันทูตมรณะไม่ให้เข้ามาเอาบุตรหัวปีเอาชีวิตบุตรหัวปีของอิสราเอลโดยการฆ่าลูกแกะนะคะ บ้านละหนึ่งตัว แล้วให้ผู้นำของบ้านนะคะ เอาเลือดแกะเนี่ยทา วงกบประตูบ้านนะคะ เพื่อไม่ให้ทูตมรณะเข้ามานะคะซึ่งเหตุการณ์นี้พระเจ้าให้เกิดขึ้นก็เพื่อเล็งถึงว่า สักวันหนึ่งในอนาคตเนี่ยพระเจ้าจะปลดปล่อยมนุษย์ ออกมาจาก ความออกมาจากการเป็นทาสมารซาตานวิญญาณชั่ว ก็โดยการจะ ส่งลูกแกะของพระองค์จากสวรรค์ก็คือพระเยซูเนี่ย มาเอาเลือดของพระองค์เนี่ย เหมือนทาวงกบประตูเนาะ แล้วให้ มนุษย์ทุกคนเนี่ย แบบถูกปลดปล่อยออกมาจากการเป็นทาสนะคะ แล้วพระเยซูก็มาแล้วนะคะตาม ตาม คำ ตามแผนของพระเจ้าเนาะแล้วมันก็เป็นช่วงเดียวกันก็คือ ช่วงที่ฉลองปัสกานี่แหละคือหลังจากที่ชนชาติอิสราเอลเขาออกมาจากอียิปต์เนี่ย ได้แล้วเนี่ยโดยการนำของโมเสสใช่ไหมคะ อ่า ที่ว่าอ่าพอ บุตรหัวปีอียิปต์ตายแต่บุตรหัวปีของอิสราเอลไม่ตาย อิสราเอลก็เลยใช้ความใช้สถานการณ์ที่อียิปต์กำลังวุ่นวายอยู่นั้นน่ะ หนีออกมานะคะแล้วก็ใช้เวลาหนีออกมาเนี่ยไม่ใช่ว่าวันเดียวนะพี่น้องเพราะคนมันเป็น ประมาณสองล้านมั้งนะ ก็เขาก็เดินทางออกมาจากประเทศอียิปต์ อ่าก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดวันนะคะแล้ว อิสราเอลสมัยนั้นก็เลย ใช้ช่วงเวลานั้น คือฉลองนะเป็นการระลึกถึงการอพยพออกมาจากอียิปต์หนีตายออกมานะเขาก็จะฉลองทุกปีทุกปีเนาะเขาก็จะเรียกว่าเทศกาล ปัสกานะคะ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปหลายพันปีเนาะ ก็ เป็นพันปีอะนะ ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยช่วงเวลาที่อิสราเอลฉลอง ปัสกาเนี่ยพระเยซูก็ตายไถ่บาปพอดีนะคะ ก็คือไม่ใช่บังเอิญละพระองค์ก็มาวางแผนตายในวันปัสกานั่นแหละนะ ก็ โยงมาถึงปัจจุบันนี้เนาะ อย่างอีสเตอร์เมื่อกี้เนี่ยวันศุกร์ที่แล้ว ก็เป็นการ ฉลองที่พระเยซูคือแทนที่เราจะฉลองโมเสสใช่ไหมคะเราเนี่ยแทนที่เราจะไปฉลองเหมือนสมัยก่อนว่าฉลองว่า ระลึกถึงโมเสสพาอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ใช่ไหมคะแต่ทุกวันนี้เวลาก็ผ่านไปเป็น สองพัน ปีแล้วนับจากพระเยซูมาตายไถ่บาป เพราะฉะนั้นคริสเตียนเองเนี่ยเราก็ไม่ได้ฉลองปัสกาแล้วเนาะ แต่เราก็จะฉลองพระเยซูแทนหมายถึงว่าไม่ได้ฉลอง โมเสสละ แต่เราฉลองพระเยซูนะแทนนะคะคือ ฉลองระลึกถึงว่าพระเยซูเนี่ยได้เอาเลือดของพระองค์เนี่ยมา มาปลดปล่อยเราชำระเราปลดปล่อยเราออกมาจาก การเป็นทาสมารซาตานเราหนีออกมาจากการเป็นทาสมารซาตานแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่คือคริสเตียนนะคะ ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือเนื่องจากปีนี้ ช่วง อีสเตอร์นะคะช่วงฉลองปัสกาเนี่ยมันตรงกับช่วงที่โควิดระบาดพอดี ก็มีผู้เผยพระวจนะ เผยพระวจนะไว้ว่าหมายถึงผู้เผยพระวจนะในทุกวันนี้นะคะเขาชื่อซักเพียสนะชักเพียส แล้วก็มีหลายคนเผยพระวจนะมันก็เป็นไปในทางเดียวกันเนาะว่า อย่างสถานการณ์โควิดระบาดเนี่ย ถ้า ถ้าเทียบกันก็เป็นเหมือนกับ ทูตมรณะเนาะเขาบอกเป็นเหมือนกับทูตมรณะ ที่มาเอาชีวิตมนุษย์อย่างเงี้ยแต่สำหรับผู้ที่มีเลือดแกะ ทาวงกบประตูก็คือคริสเตียนไงคะคริสเตียนต้อนรับพระเยซูแล้วเรามีเลือดพระเยซูในชีวิตแล้วเนาะ เราก็เหมือนกับว่า เราเป็นชาวอิสราเอลที่มีเลือดแกะทาวงกบประตูอะค่ะ ทูตมรณะหรือโควิด สิบเก้า มันก็จะเข้ามาทำลายเราไม่ได้นะคะ แล้ว เขาผู้เผยพระวจนะเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า ก็เพื่อเป็นการที่ว่าคริสเตียนเองจะมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นคริสเตียนแท้เนาะโดยเฉพาะในช่วงไวรัสโคโรนาเราต้องดำเนินชีวิตที่ติดสนิทกับพระเยซู เพื่อที่ว่าพระโลหิตพระเยซูจะปกป้องเราจากไวรัสโคโรนาได้จริงๆเนี่ยเขาก็เลยให้ คริสเตียนเนี่ยทำพิธีมหาสนิท หรือ ต่อให้ไม่ได้ทำก็ให้เรานั้น จดจ่ออยู่ที่พระโลหิตพระเยซูอาจจะอธิษฐานขอพระโลหิต ปะพรมนะคะสารภาพบาป ขอพระโลหิตชำระขอพระโลหิตปะพรมชีวิตเรา ทุกวันนะในตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วใช่ไหมคะ จนไล่ไปจนถึงเจ็ดวันนะคะเจ็ดวัน หมายความว่าเจ็ดวันก็คือช่วงปัสกาช่วงที่โมเสสหนีออกมาจากอียิปต์ใช้เวลาเจ็ดวันใช่ไหมคะ แล้วก็หลังจากเจ็ดวันแล้วเนี่ยคริสเตียนเองก็ควรจะ ทำอะไรก็ได้ต่อเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยติดสนิทกับพระเยซูไปเรื่อยๆเพื่อที่ว่า เราจะไม่ เราจะไม่ประมาท เพราะว่ามีคน ทำนายไว้หลายอย่างเหมือนกันเนาะว่า เอ๊ะช่วงโควิดสิบเอ็ดเนี่ยเอ้ยโควิดสิบเก้าที่ระบาดเนี่ย มันจะ จบลงยังไงมันอาจจะไม่จบก็ได้หรือจบลงมันอาจจะมีภัยพิบัติอย่างอื่นเป็นคลื่นลูกใหม่ตามมา ซึ่งแน่นอนว่า อ่ามันก็อันตรายต่อชาวโลกใช่ไหมคะแล้วคริสเตียนเองถ้าจะ ปลอดภัยก็ต้องติดสนิทกับพระเยซู เนาะก็ เหตุผลหนึ่งที่จะต้องติดสนิท อ่า ก็คือเขามองว่าสี่สิบวันเนี่ย สี่สิบวันหลังจากออกมาจาก ประเทศอียิปต์เนาะ จริงๆพระเจ้าเนี่ยมีแผนให้อิสราเอลเนี่ย เดินทางจากประเทศอียิปต์ ไปถึงแผ่นดินคานาอันก็คือแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ชีวิตที่ครบบริบูรณ์เนี่ยนะ แผ่นดินที่ครบบริบูรณ์อ่ะมีมี สิ่งดีๆมากมายที่จะทำให้ชีวิตเขาครบบริบูรณ์อ่ะพระเจ้ามีแผนให้เขาเดินทางสี่สิบวันแค่นั้นเองแต่ด้วยความที่อิสราเอลเนี่ย พอออกมาจากประเทศอียิปต์แล้วเนี่ยเขาก็ ไม่เชื่อฟัง พระเจ้าไม่เชื่อฟังผู้นำ อิดออดเนาะ ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ก็เลยเป็นเหตุให้เขาเนี่ย ต้องใช้เวลาสี่สิบปี กว่าจะเข้าถึงแผ่นดินคานาอันได้ และไม่ใช่ทุกคนที่ได้เข้าแผ่นดินคานาอัน ทุกคนก็ตายในแผ่นดินถิ่นทุรกันดารเนาะมีแค่สองคนคือโยชูวากับคาเล็บ ที่ได้เข้าแผ่นดินสวรรค์เอ้ยแผ่นดินคานาอันนะคะ ทีนี้ เรื่องของเรื่องในช่วงนี้เนาะพอเสร็จสิ้น ช่วงเวลาปัสกาเนี่ย เขาก็มองว่ามันก็เป็นอีกสี่สิบวันที่มันจะซ้ำรอยเดิม ที่ว่าคริสเตียนเองจะต้อง เชื่อฟังพระเจ้าจะต้องดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้า อ่ามันอาจจะเป็นช่วงถิ่นทุรกันดารอยู่ก็คือในช่วง เศรษฐกิจตกต่ำใช่ไหมเพราะว่าถ้าโควิดเสร็จจบมันก็แน่นอนเศรษฐกิจโลกก็ตกต่ำซึ่งก็เหมือนถิ่นทุรกันดารน่ะ คริสเตียนเองเนี่ยต่อให้ไม่ได้ติดเชื้อโควิดแต่ก็ต้องได้รับผลกระทบจาก ถิ่นทุรกันดารเนาะเศรษฐกิจตกต่ำแต่ทำยังไงล่ะในช่วงที่เรา อยู่ในถิ่นทุรกันดารเนี่ยทำยังไง เราถึงจะพ้นถิ่นทุรกันดารได้ภายในสี่สิบวัน นั่นหมายถึงว่าพอผ่านสี่สิบวันไปแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นอะไรเงี้ยหมายถึงสวนกระแสนะนะสวนกระแสโลกแน่นอนว่าโลกเรามันมันก็คงจะไม่ได้ดีขึ้น แนวโน้มมันก็คงจะแย่ลงเนาะเพราะมันเป็นไปตาม คำทำนายแบบว่าของพระเจ้าอยู่แล้วว่าโลกนี้มันก็ ไม่น่าอยู่ไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่คริสเตียนเองเนี่ย จะต้องอยู่แบบสวนกระแสนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นสี่สิบวัน หลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะพี่น้อง ก็เหมือนกับว่า คริสเตียนเองจะต้องอยู่ในถิ่นทุรกันดารแบบ ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าค่ะถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วทำยังไงล่ะเราถึงจะช่วยกันให้ ดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ในช่วงสี่สิบวัน ก็คือก็มีคนเสนอเนาะว่าก็อาจจะอดอาหารสิอดอาหารอธิษฐานจะได้ใช้เวลากับพระเจ้าเนาะต่างคนก็อาจจะมีแนวทาง แต่ขอบคุณพระเจ้าน้องนกเขามีหนังสือคู่มือการ เฝ้าเดี่ยวสี่สิบวันนะคะ ซึ่งดีมากนะคะอันนี้ พี่เคยอ่าน แบบฉบับย่อๆมาแล้วเมื่อหลายปีที่แล้วดีมากๆเลยนะคะ มันเป็นหนังสือที่อ่านแล้วก็ชีวิตเราก็เปลี่ยนไปนะคะเราก็จะเติบโตขึ้นในพระเจ้ารู้ว่าตัวเองถูกสร้างมา เพื่ออะไรแล้วเราก็จะอยู่ อยู่ในโลกนี้แบบมีเป้าหมายมี มีวัตถุประสงค์ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าสร้างให้เราเป็นนะคะ มันจะเป็นชีวิตที่ มีสันติสุข อีกระดับหนึ่งนะคะ ก็เป็นหนังสือที่ดีนะคะ ทีนี้ก็เลยมี แนวคิดว่าจะใช้หนังสือเล่มนี้ พาพี่น้องเฝ้าเดี่ยว วันต่อวันอย่างเป็นระบบนะคะก็เลยสร้างกลุ่มขึ้นมาแล้วก็เชิญพี่น้องที่เป็น ผู้เชื่อพระเจ้าที่เราอยู่ เป็นสายสัมพันธ์ด้วยกันนะคะ จะได้โพสต์ พี่ก็จะโพสต์ในแต่ละวันให้เราอ่านนะคะ อ่านแล้วก็มันจะเหมือนมีการบ้านด้วยนะคะเขาให้อ่านวันละ วันละเรื่องใช่ไหมคะเพื่อที่อ่านแล้วเราก็จะใคร่ครวญไปด้วยแล้วก็ มันจะมีการตอบคำถามท้ายบทด้วย ซึ่งอยากให้พี่น้องทุกคนเนี่ย ทำการบ้านแล้วก็ตอบคำถามท้ายบทไปด้วย นะคะไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนกับว่าทำเพื่อ ส่งการบ้านนะคะมันเป็นการ ทำเพื่อชีวิตเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะเราจะได้รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเราด้วยนะคะ พระวิญญาณจะตรัสกับเราค่ะถ้าเราตั้งใจจริงๆนะคะมันเป็นผลประโยชน์ของแต่ละคนส่วนตัวนะคะเพียงแต่ว่าเราเรามาเรียนด้วยกันเพื่อที่จะ เป็นการบังคับเราว่าให้เรียนนะคะไม่ไม่ทะเลถลายนะ ก็ ก็อยากจะให้พี่น้องเอาจริงเอาจังกับการ เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วันนี้นะคะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน สี่สิบ วันนี้หรือหลังจาก สี่สิบ วันนี้แต่ถ้าพี่น้องตั้งใจที่จะติดสนิทกับพระเจ้า สี่สิบ วัน ก็เป็นการรับประกันว่าเราจะปลอดภัยและชีวิตของเราก็จะดีขึ้นนะคะทั้งฝ่ายวิญญาณแล้วก็ฝ่ายกายภาพด้วยนะคะ ให้เราเอาจริงเอาจังกับพระเจ้านะคะเพื่อที่ เพื่อครอบครัวของเราคนที่เรารักเขาจะได้ เขาจะได้รับ ผลกระทบ จากชีวิตของเราเนาะเขาจะได้มารับความรอดหรือถ้าใครรอดแล้วก็จะได้ เติบโตขึ้น ในพระเจ้าผ่านชีวิตของเราด้วยนะคะพี่น้อง ก็ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ แล้วเจอกันนะคะเดี๋ยวจะโพสต์ ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ